สวัสดีจ้า
ผ่า เมื่ออยู่ใต้
อืมเพื่อนเพิ่นมีความสุข
บ่ได้นอนเป็นจักเถื่อ
กัน กันได้เล่นดินแล้วมีความสุขอีก
สวัสดีจ้าน้องมูล ค่ะค่ะ
อี
ค่ะสวัสดีทุกคนเด้อเพิ่งดูคลิปกินไข่พี่มนต์จ้าขอบคุณค่ะ
อี อี อ
มาขายทางระยองแน่
ี อี
เออช่วงเป็นอะไรล่ะ มันจะไปตาย
อี
ต้องขัวเนาะ
อี
ขัวจนทรงได้
ได้เล่นดินเนี่ยวัดเจ้า
ต้องหนึ่งเอาพี่น้องใส่ฟิต
เอานอนเลย
ใส่ทั้งโฟม สวัสดีจ้าน้องมน
มาเด้อหัวจีนั่นเด้อ
เห็ดปวกกระอากลากอยู่ในตลาด มีหมูไปใครแน่
มามามาสิย่างไปใส่อีกนะ
ไปขาย
พี่น้อง
อันไม้ถึงอันนี้ก็ขายแปลง
มาได้เอ้ย
จ้าจ้าจ้า
มานะ
บ่เป็นหยังค่ะ
มาได้เอ้ย
ผู้ใดบ้านก็จังเบิ่งให้ก็ได้ที่ช่วงนี้มันอุ่น
มาได้เอ้ย
เบื่อแห้ง
พี่น้อง ตามติดชีวิตน้องมานา
อยากได้
เอาเอา ระวัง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  ระวังระวังให้มีเขี้ยอย่างเงี้ยพี่น้อง นั่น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  เอาไหมเอาไหมเอาไหม เฮ้ย ลุกขึ้น อืม อืมออกกำลังกายบ่ ยังเหียเต็มหมดเลยพี่น้องเลย เหียเต็มห้องหมดเลย
เพิ่นไม่อยากกินอะไรเบื่อเบื่อ
เด้ ใส่กล้องแท็บเล็ตเพิ่นได้พี่น้องมันก็อยากกัน มืดเนี่ยขอโทษขออภัยในกล้องแท็บเล็ตเพิ่น มันแน่แก่ มันแน่เอ๋ ลองดู ลองพี่น้องเอ้ไอ้มาเล่นน้ำสะออนไอ้ที่บัดนี้ไปเฮ็ดหยังอยู่มุมนั้นบัดนี้เอา มีพี่น้องมึงดูมึงดู สะออนไอ้หลายพี่น้องมึงแน่ อันอันไอ้เพิ่นมาเล่นน้ำ <laughs> ผ่านมาใส่สองสมิงนี่นะ เอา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  มามามาพี่มา เอาเอาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งมาหน้าอ่อนซ้อน นั่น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  มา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  พัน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  เอ้ยพันน่ะพันน่ะ เอา จะพาน้องเรียนคักนู่นโอ้ยพี่น้อง พันน่ะพันน่ะเรียนสดน้องเท่าไหร่ เอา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  หวัดดีกล้องยังหวัดดีกล้องยังหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าแล้ว
สวัสดีจ้า
น่ามานาทุจ้าด้วย เด้อ เพิ่นก็เฮ็ดคือกันพี่น้องทุจ้าว่านั่นว่า อืมเป็นไดลูกข่อยอ่ะมีคนพาเฮ็ดเฮ็ดเนาะล่ะเนาะ ปกติเพิ่นคนเดียวเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเด้พี่น้องมันมีอ้ายมาเล่นนำเพิ่นทุจ้าว่านั่นว่า เอาเอาไปใช้บัดนี้ไปใช้บัดนี้ เอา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 ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว เอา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 ใส่แล้วบัดนี้เอาเอาเห็นบ่บัดนี้เอา เอา เอาเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เอาเออเออเออโอ้ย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 ระวังระวังระวัง เอา เอาเอาเอา เอาเอา เอา เอาเอาเอา เอาทางไหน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  เอาทางนี้ทางนี้นี่ เบอร์ เห็นจังใด นั่นให้ยังคือว่านางดีๆคือหมูบัดนี้คือมันฮอนนี่มันเป็นสาวลำซิ่ง เพื่อน เอ้ยสาวลำซิ่งไปเลยบาดนี้ เอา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  เพื่อนเพื่อนมีความสุข มีความสุข หลายเบอร์ เอาไปใส่อีกวันนี้ เอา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  ไป อืมเอาเรียนล่วงหน้าไปแล้ววันนี้ เอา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  เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปจังไหนบัดนี้ไปจังไหนมาหน้าจังไหนมาหน้า นั่นนี่มัน เอา คือว่าคือว่าผู้เดียว กล้องอะไรทางไหนเอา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 พี่น้องมึงเห็นบ่บัดนี้เอาอายุใส อายุใส อายุใสเอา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  เมื่อได้ได้พี่น้องอยู่ในเงี้ยนเอาอายุใส เออ นั่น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 เห็นแล้ว ระวังลมเด้อ เอาเอาเอา เพื่อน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  โอ้ย วินแล้ววันนี้ตากล้องตากล้องวินแล้ว วันนี้ไอ้ายมาเล่นน้ำบัดนี้ เอาเดี๋ยวยังไปขีดขางเฮียนเด้อนุ่มๆเพิ่นกำลังทาสีอยู่ ต้องบอกพี่น้องบอกบอกว่าได้ เอา เล่นได้แต่เอายาวยังไปขูด ยัง
แตงโม
เออให้มันใหญ่ก่อนท่าน เล่นได้แต่ยาวยังไปขูดได้ล่ะเด้อ อืม ไปไปไป ยัง เอาเอาพี่น้องเอา ใส่ละอายุใส่บัดนี้มันบ่ทันซ้ำ อืมบ่เห็นซ้ำ ไอ้ไปแล้วไอ้ไปแล้วเรียนพระท่านเขาพี่น้องคนพี่น้องเบิ้ง เพิ่นได้เล่นน้ำอ้ายเพิ่นน่ะเฮ็ดหยังไงเพิ่นน่ะ เอากินใส่ใส่คู่บ่ <laughs> เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน มาข้างในก่อนว่าหัน วันว่าไปเล่นไส้มาอ้ายไปเร็ว กล้องก็ได้พี่น้องกล้องก็ได้ อืมเอาพากันเล่น เบิ่งหลานพระเจ้าพี่น้อง แนวใดสิเปิดโรงเรียนนั่นนี่ล่ะ บ่ฮู้เลยบ่ เอ้มันมีหมู่เพิ่นกระมวลพี่น้อง เฮ็ดหยังน้ำอ้ายเป็นล่ะนี่ปันนี้ อย่าโยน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  เพิ่นเพิ่นได้เล่นน้ำอ้ายเอาเอาเอามึงบ่คือหมู่เอาเอาวัดงานนั่นเอาอย่ากวดน้ำเด้บัดนี้ เอาเอาอย่าคิดหยังบัดนี้ เออ วัน วันทางพุ่นก็มีเอิ้นเด้พุ่นทางพุ่นก็ได้ วัน เห็นว่าพุ่นไผเอิ้น <laughs> ยังมีเด็กอีกคนหนึ่งทางโน้นมานะ อะไรอะไรอะไร อะไรลูกเหงื่ออ้ายหรือบ่ออกจากคอหรือเหงื่อเต็มหัวแล้วพี่น้องเอ้ย คนยังพัดเหงื่ออย่างนั้น เห็นเพิ่นมีความสุขพ่อก็มีความสุขนำเพิ่นได้เล่นน้ำอ้ายพี่น้อง เล่นได้กับพ่อกับแม่อะไรก็ เล่นได้กับพ่อกับแม่อะไรมันก็บ่คือเล่นกับเด็กน้อยนำกันนำเขาเนาะ มันก็สิเหงา ให้มีอ้ายมาเล่นนำก็มีความสุขได้เรียนได้เล่นได้ได้ญาติเขาว่าซั่นดอกพุ่นน่ะ อ้ายเพิ่นหนีไปพุ่นแล้วพุ่นน่ะ อืม บ่มีหยังดอกเพิ่นน่ะกวนอ้ายเขาบ่อย่าออกจากแดดเขามาพี่เจ้าน่ะพี่น้อง จะจังมานั่น นอนเมียบเลยบาดนี้ฮะ อือ อือ เอ้า เฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ้ <laughs> เฮ็ดคือเฮ็ดคืออ้ายเร็วอ่าเนี่ยมาตักคืออ้าย เย้ <laughs> ไม่หยังอยู่บัดนี้ อย่าให้กันเด้อ เอาดูพี่น้อง อ่าเพิ่นหัวขวดได้บัดนี้ เอ๊ะเพิ่นมีความสุข เอ้ย อะจี อะจี แต่ว่านั่งงานมีกล้องมาจับเพิ่นแม่เพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นบ่อิสระเพิ่นนะพี่น้อง กันกล้องจับเพิ่นแล้วเพิ่นกัน อันหน้าบูดขึ้นบัดนี้เมื่อกี้หัวหัวแล้วกันนะอย่า
กินยัง
เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งมันอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนในแบงเฮ็ดหยังกันนะ เอาไม้ดูแบงเอาไม้ดูแบงเพิ่นก็หัวขวนแท้เฮ็ดไม้ดู เฮ็ดไม้ดู เฮ็ดดุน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 ไม้ดูเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเอาเอา เอาไอ้เฮ็ดหยังจังอ่อนซ้อนนี่เงินแท้
เขามาขาดน้ำ
ไปน้ำไปน้ำไปน้ำไป น้ำไป วัน <laughs> ลุยคักๆเดี๋ยวไปอาบน้ำพี่น้อง เอ้ยจะสร้างอีหลีวะ
ขาด
นั่น
มึงอย่ามาบ่ได้ขาดมึง
อืม
ขาด
นั่น
หน้ากูได้
ไถหน้าสันบ่
ตรงตรงตรง ตรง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 
ไอ้ายกับน้องเด้พี่น้องไอ้ายกับน้องเด้แถเล่นน้ำกันนี่โอ้ยเข้ากันดีปันยัง เพิ่นมานะพี่น้อง มันงามประวันได้บาทนี่ <laughs> เพิ่นอยากเล่นอันนั้นน้ำน้อง เพิ่นอยากเล่นน้ำไอ้แบงค์แหมโอ้ยอยากเล่นน้ำไอ้แบงค์ไหมล่ะแม่นอีหยังบ่ไอ้แบงค์เล่นอยู่หั่นน่ะ อืม เบิ่งดูพี่น้อง
สนิมสนิมน่ะบาดมือ
อืม
เอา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 ดินใส่นี่
<laughs> ก็ยังว่ามีหมาหน่อยสองตัวแล้วมันไปกัดขยะมาใส่มุนมัด มันไปหากัดอหย่างจักกันหมามาได้ใส่บัวสองพ่วนพ่วน ผมนี่ขึ้นวัดหลังรถเพิ่นนี่นั่นเห็นบ่พุ่นน่ะ เออมันมาใส่บัวก็จะเอามาโผดเท่าใดบัวใหญ่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องรับนะพี่น้องเล่นมาแล้วก็ลาขอบคุณการติดตามรับชมพรไม่คลิปหน้าจ้า